ติดเตียงนะครับ โดยเฉพาะ
สวัสดีครับวันนี้
ปกตินี่มันชัดมากเลยเนาะ
นายกจะมาประชุม
คนที่ไปก่อนเนี่ยมักจะเป็นผู้ชายนะครับ
ชี้แจงติดตาม
เพราะฉะนั้นพอผู้ชายไปก่อนคุณตาไปก่อน
กฎหมายการจ้างงานคนพิการนะครับ
คุณยายก็ต้องเป็นคนดูคุณตานะคุณยายเนี่ยก็ ไม่ค่อยไปนะครับผู้หญิงนี่แปลกมากเลยนะไม่ค่อย ไม่รู้ของพี่อ้อเป็นเหมือนกันไหมผู้หญิงไม่ค่อยเป็นอะไรนะแต่ผู้หญิงเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ เวลาคนไทยเขาชอบว่ากันใช่ไหมครับเพศหญิงเป็นเพศที่ แก่ง่ายตายยากใช่ไหมครับคือไม่ค่อยไปแต่ว่าเวลาแก่ก็แก่เลยนะคนแก่แบบคุณยายต้องมาดูคุณตาที่ติดเตียงนะครับแล้วก็ต้องมาดูหลานอีกเห็นภาพแบบนั้นมันก็รู้สึกว่า โหมันเป็นความทุกข์ที่มหาศาลนะบางคนคุณตาก็ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้กินข้าว หลายๆวันได้อาบน้ำทีคุณยายก็ไม่รู้จะดูยังไงนะครับมันก็เป็นความทุกข์พอเห็นความทุกข์เสร็จก็เกิดคำถามที่ว่า เฮ้ยแล้วเราเนี่ยในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ตรงนั้นเนี่ย เราจะสามารถพอจะช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้างนะครับ เราจะทำยังไงที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น นะครับอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้น อีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญก็คือกลุ่มที่คล้ายๆกันนะครับก็คือกลุ่มคนพิการนะ คนที่ยังไม่อายุมากแต่ว่าพิการด้วย อุบัติเหตุอะไรต่างๆนานาพิการด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนาะแล้วพอความที่เราอยู่ในชุมชนเนี่ยพอคนจนที่พิการขึ้นมาเนี่ยมันพูดง่ายๆนะบางทีมันล่มสลายกันทั้งครอบครัวเลยนะครับคนที่เป็นกำลังหลักถูกรถชน กลายเป็นคนที่แบบ โอ้แขนขาไม่ดีนะพอช่วยเหลือตัวเองได้ เสร็จเลยนะครับครอบครัวนั้นก็ล่มเลยคำถามคือเอ๊ะแล้วเราในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งเป็นโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลของชุมชนเนี่ย
บอกอะไรวะ
ไปเห็นความทุกข์แบบนี้เอ๊ะแล้วเราจะช่วยอะไรเขาได้บ้างนะครับก็เลยเกิดกระบวนการที่พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือเยียวยานะแล้วโดยศักยภาพของโรงพยาบาลเองเนี่ยมันพอจะทำได้นะถ้าเราทำมากกว่าหน้าที่หลักนะครับแต่ว่ามันก็เป็นหน้าที่ที่เพื่อนมนุษย์พึงจะมีต่อเพื่อนมนุษย์นะครับเราก็เลยเริ่มกระบวนการหลายๆอย่างที่พอจะเข้าไปช่วยเหลือพวกเขาได้นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นคนพิการที่รุนแรงเนี่ยเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่เราจะ
ไม่
หา อาสาสมัครหรือหาสิ่งที่เรียกว่า caregiver ที่เป็น full time โดยร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยส่งลงไปดูคนตามบ้านเพื่อไปแบ่งเบาภาระคุณยายนะครับ ในขณะเดียวกันคนพิการที่ยังพอมีศักยภาพเราก็มีศูนย์ฟื้นฟูสมัครมีศูนย์ฟื้นฟูกายภาพบำบัดในโรงพยาบาลเนาะเราพอจะช่วยเหลือเขาได้ไหม นะครับในขณะเดียวกันแล้วคนพิการที่มีศักยภาพแต่ขาดโอกาสโรงพยาบาลก็พอจะมีงาน นะครับหลายๆอย่างเช่นเรามีโรงครัวโรงซักฟอกเปิดโอกาสให้เขามาทำงานได้ไหมเป็นต้นนะครับเคสแรกๆที่เราทำก็เป็นคนพิการด้านการเคลื่อนไหวนะครับปรากฏว่าพอทำแล้วโอ้มันคืนชีวิตให้คนนะครับมันแล้วมันชุบชีวิตให้คนนะเนาะนะครับให้คนเราก็อาจจะไม่ได้แค่คนคนเดียวมันหมายถึงทั้งครอบครัวนะตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆทำมา เคสแรกที่ทำมาก็ประมาณสัก10 กว่าปีแล้วนะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่รู้สึกว่าเฮ้ยในฐานะเพื่อนมนุษย์เนี่ยแล้วศักยภาพที่เราพอจะมีเนี่ยเราน่าจะพอช่วยเหลืออะไรพวกเขาได้บ้างนะครับนั้นสรุปนะถ้าบอกว่าแรงบันดาลใจคืออะไรการได้ไปเห็นความทุกข์ แล้วก็รู้สึกสงสารเขาแล้วก็รู้สึกว่าในฐานะเพื่อนมนุษย์เนี่ยเราพอจะมีศักยภาพที่จะพอจะช่วยเหลือพวกเขาได้บ้างเขาก็คือประชาชนที่อยู่ในชุมชนที่เราดูแลอยู่นะครับอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นครับ แล้วพอยิ่งทำไปทำไป ถอนตัวไม่ขึ้นนะครับรู้สึกว่า ทำแล้วมันมีคุณค่ามันมีความสุขมันมีความงดงามเนาะ นะครับมันก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสที่ได้ทำก็คงอยากจะทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปไปมาๆก็ได้รู้จักกับพกหรือว่า กรมที่ดูแลผู้พิการนะครับเราก็เลยมีความร่วมมือกันนะครับนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เป็นหมอตรวจคนไข้เข้าเวรแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็กระโดดลงมา ทำเรื่องการช่วยเหลือเยียวยาคนที่อยู่ในชุมชนเรานะครับ
ก็ถ้าฟังแล้วคือ จริงๆก็อาจจะเป็นเหตุเนื่องจาก ลักษณะงานของคนเป็นหมอนะคะหรือลักษณะงานของทางสาธารณสุขคือ เราจะพบเจอกับความทุกข์ยากอยู่มากพอสมควรแต่จุดที่สำคัญคือ ทนไม่ได้เนาะถ้าฟังก็คือคำนี้ค่ะว่าทนไม่ได้ กับการที่จะเห็นคนตรงหน้าเป็นทุกข์แล้วเรารู้ว่าเราจะช่วยได้นะคะน่าจะเป็นคีย์ที่สำคัญของคุณหมอสันตินะคะในท่านต่อไปค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญพี่สุรีนะคะจากโรงพยาบาลศรีธัญญานะคะลองเล่าสั้นๆคำถามเดียวกันนะคะทำไมถึงได้มาทำเรื่องนี้คะเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็สุรีบุญเฉยนะคะ หัวหน้ากลุ่มงานสังคมสงเคราะห์และผู้จัดการทางโรงพยาบาลศรีธัญญานะคะ มูลเหตุจูงใจที่เข้ามาทำงานเรื่องการจ้างงานคนพิการ เนื่องจากว่าตัวเองเป็นนักสังคมสงเคราะห์เนาะ แล้วก็จากการทำงานสังคมสงเคราะห์เนี่ยก็เห็นปัญหาของคนพิการทางจิตจำนวนมากนะคะ ก็คือ จำได้เลยตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยเราเห็นเลยนะคะว่าคนพิการทางจิตเนี่ยเวลาที่ญาติส่งครั้งแรกเนี่ยไม่ยอมนะให้คนไข้เรานอนโรงพยาบาล อยู่ได้ 4-5 วันเอง พ่อแม่ยังไงก็ไม่ให้นอนขอรับกลับบ้าน แต่พอ 5 ปีผ่านไป คุณแม่บอกว่าฝากน้องไว้เป็นสมบัติของโรงพยาบาลได้ไหม ติดต่อญาติหลายครั้งมาก ไม่ยอมรับนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะบอกเราว่าช่วยส่งสถานสงเคราะห์ให้ทีเถอะ เห็นไหมคะ คนไข้คนพิการทางจิตเนี่ยก็พัฒนามาจากผู้ป่วยจิตเวช ซึ่ง การที่เขามาป่วยทางจิตเนี่ยมันเหมือนทำให้เขาต้อง พัฒนาการของเขานะคะอาจจะบกพร่องไปนิดนึงขออนุญาตนะจ๊ะหนูๆที่น้องๆมาด้วยเนาะก็อาจจะบกพร่องในเรื่องของทักษะต่างๆลงไปทำให้การทำบทบาทหน้าที่ต่างๆของเขาเนี่ยลดน้อยลงก็ทำให้สังคมเองก็รังเกียจเห็นไหมคะว่าสังคม เพิ่งมีข่าวไปเมื่อไม่นานนี้ที่บอกว่ามีคนเก็บขยะไว้ในบ้านที่สมุทรปราการแล้วก็มีเรื่อง เลี้ยงน้องหมาเนาะอันนี้น้องๆเหล่านี้ก็เป็น คนที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยจิตเวชทั้งหมดนะคะ น่าจะมีอาการทางจิตอะเนาะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นว่าสังคมสติ๊กมาเขาหรือมีเคสหลายเคสมากที่เราเห็นเขาฆ่าคนนู้นฆ่าคนนี้นะคะเพราะอะไรไหมคะเพราะเขาไม่ได้เข้าสู่กระบวนการการฟื้นฟูซึ่งการจ้างงานเนี่ยการทำงานเนี่ยเป็นพลังอย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้เขามีคุณค่าในชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าคนพิการทางจิต ไม่ได้แตกต่างจากมนุษย์ทั่วไป คือเขามีความจำเป็นต้องได้รับการจ้างงานถามเราว่าเราเนี่ยเป็นคนปกติ เงินเดือนไม่ออกสักเดือนหนึ่งเราแย่ไหม เราก็แย่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าการทำงานก็มีผลทำให้เขามีเงินเลี้ยงครอบครัวหรือมีเงินไปทำ กิจกรรมต่างๆแต่เวลาที่คนพิการทางจิตเจ็บป่วยคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวเขาเองที่ลำบากนะคะครอบครัวนะคะครอบครัวหลายครอบครัวต้องออกจากงานนะคะเพื่อมาดูแลคนพิการ ดูแลคนพิการไม่เท่าไหร่ชุมชนรังเกียจอีกมีเยอะเลยนะคะชุมชนบางทีนะคะทำหนังสือถึงสำนักนายกเลยนะคะขอให้เอาคนพิการทางจิต คนนี้ออกจากชุมชน คือสิ่งนี้เป็นพลังที่ทำให้ตัวเองเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราในฐานะหรือบทบาทของเป็นการเป็นนักสังคมสงเคราะห์หรือเป็นมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยถึงแม้ตัวเองจะไม่ได้เป็นนักสังคมสงเคราะห์ก็คิดว่าคงจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะเรามองว่าเราเนี่ยมีพลังมากกว่าคนพิการในเมื่อเรามีพลังมากกว่าเนี่ยถ้าเรานิ่งเฉยทุกคนในประเทศนิ่งเฉยหมดเนี่ย คนกลุ่มนี้ไม่ได้รับการช่วยเหลือตัวเองก็เลยมองว่าในเมื่อเรามีพลังเราก็ควรที่จะก้าวเข้ามาช่วยเหลือเขาถามว่าการช่วยเหลือคนพิการทางจิตให้ได้รับการจ้างงานยากลำบากไหมยากค่ะเหนื่อยมากแต่ถามว่าถ้าเราท้อสักคนหนึ่งเนี่ยคนกลุ่มนี้เขาไม่ได้รับการช่วยเหลือนะคะจากที่น้องๆเมื่อเช้าน่าจะได้พูดถึงความรู้สึกถ้าเราไม่ช่วยเขาเนี่ยเขาอาจจะกลายเป็นคนเร่ร่อนอยู่บนถนนเพราะฉะนั้นพลังของเรานะคะความหวังของเราเนี่ยช่วยให้เขามีที่ยืนในสังคมนี่ก็คือกลายเป็นเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องมาช่วยเหลือคนพิการกลุ่มนี้ ต้องอีกนิดนึงนะคะว่ามีหลายครั้งมากเลยนะคะ อย่างเพิ่งไม่กี่วันนี้เนาะเขียน ให้น้องได้รับรางวัลคนพิการดีเด่น ซึ่งไม่ทราบว่าจะได้ไหมเคยได้ไปปีนึงรับประสบการณ์คล้ายกันงานเราเยอะมาก แต่เราต้องยอมนะคะ นอนเกือบสว่างเพื่อช่วยเขียนบท ข้อมูลให้เขาเพื่อส่งคนพิการดีเด่นเนื่องจากอะไรไหมคะ เวลาที่เขาได้รางวัลเนี่ยพลังในชีวิตเขากลับมานะคะ ก็เป็นตัวอย่างของคนพิการอีกหลายคนที่เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วเขามีคุณค่านะในสังคม เราก็เลยรู้สึกว่านี่แหละคือพลังและความหวังของเราเช่นกันนะคะ ก็อยากจะเรียนว่าถ้าอยากให้คนพิการเขามีความหวังและพลังเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าพวกเรานะคะทั้ง ทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยอยากให้เข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็เป็นเหตุจูงใจให้ช่วยเหลือคนพิการให้มีงานทำค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณพี่สุรีนะคะพี่สุรีจะอยู่ที่ศรีธัญญาซึ่งทุกท่านทราบอยู่แล้วนะคะว่าเป็นโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลเฉพาะด้านนะคะแล้วก็สิ่งที่พบเจอก็คือเป็นผู้ป่วยก่อนเนาะเป็นโรงพยาบาลก็ต้องดูแลผู้ป่วยนะคะซึ่งพอป่วยทางด้านจิตเวชนะคะขออนุญาตเนาะน้องๆ พอเป็นเนี่ยสักระยะหนึ่งถ้าไม่ได้รับการฟื้นฟูหรือการรักษา ให้ครบตามที่ เหมือนกับตามที่กำหนดที่เหมาะสมนะคะก็อาจจะเกิดความบกพร่องต่อไปได้นะคะซึ่งหลายๆครั้งเราเจอค่ะนั่นคือสังคมไทยยังคงเป็นแบบนี้คือบางทีไม่รู้จักแนวทางที่จะฟื้นฟู ให้ดีพอหรือเหมาะสมกับแต่ละบุคคลนะคะพอฟื้นฟูไม่ถูกก็ทำให้ความบกพร่องนั้นเนี่ยมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นจนกระทั่งเรียกว่าเป็นผู้พิการนะคะแต่ว่าในความเป็นโรงพยาบาลต้องบอกอย่างนี้เรามีทีมที่เป็นทีมฟื้นฟูเนาะก็ทำให้สามารถที่จะบริหารจัดการด้วยแล้วก็ใช้หลักความรู้ในการฟื้นฟูแล้วก็ใช้อะไรอีกหลายๆอย่างเนาะเข้ามาทำให้เปลี่ยนสิ่งที่เป็น ดูเหมือนกับว่าจะเป็นภาระเนี่ยพลิกกลับนะคะให้กลายเป็นพลังเนาะก็ภาพเนี่ยจะเกิดลักษณะแบบนี้ขึ้นกับหลายๆโรงพยาบาลแต่ถ้าโดยความก็คงจะคล้ายกันกับคุณหมอสันติตอนแรกก็คือเห็นความทุกข์ของผู้คนแล้วเราทนไม่ได้เพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้จริงๆแล้วมือของพวกเราทั้งหลายเนี่ยช่วยกันได้นะคะ นั้นก็จะขออนุญาตไปอีกท่านหนึ่งนะคะคือท่านนายกสมาคมนะคะ
กลุ่ม
ท่านสุชาตินะคะรบกวนเล่าให้พวกเราฟังนิดนึงนะคะว่า
ได้ครับ
ทำไมถึงได้เข้ามาทำงานนี้คะเชิญเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณคุณหมอมากเลยครับ บนเวทีนี้น่าจะมีผมคนเดียวนะครับที่จะแตกต่างนะครับทั้งสองท่านเป็นคุณหมอแล้วก็หนึ่งนักสังคมสงเคราะห์นะครับ ผมนะครับสุชาติโอวาทวรรณสกุลนะครับเป็นประธานสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นนายกสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้ก็เพราะว่านะครับก็เกิดเหตุการณ์เหมือน ฟ้าผ่าในบ้านนะครับ เหมือน ฝนกระหน่ำหรือเหมือนตอนที่เราเกิด <coughs> ถ้าช่วงนี้ก็เหมือนเราเกิดวิกฤตในชีวิตนะครับพอหลังจากที่แต่งงานก็มีลูกมาคนหนึ่งนะครับก็เป็น ดาวน์ซินโดรมนะครับตอนนี้ก็อายุ 21 ปีแล้วนะครับวันนี้มากับผมด้วย ชื่อน้องนายนะครับ ยืนนิดหนึ่งครับ เด็ก นายรินชาติโอวาทวรรณสกุลนะครับน้องนายนะครับตบมือต้อนรับหน่อยครับ คนนี้แหละครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมลุกขึ้นมาทำนะครับมาช่วยงานสังคมนะครับทีแรกที่เขาเกิดมาเนี่ยเราก็คิดว่า เฮ้ย เราทำความดีมาเยอะมากเลยอ่ะ เราช่วยคนมามากมายพอเราแต่งงานแล้วทำไมมีลูกแล้วทำไมพระเจ้าให้ เด็กดาวน์ซินโดรมนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาทั้งน่าเกลียดแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะครับในความคิดของเราตอนนั้น แต่ตอนนี้เนี่ยมันกลับกลายมาเปลี่ยนชีวิตผมนะครับจากเดิมที่ผมเคยทำงานประจำอยู่นะครับผมตำแหน่งสูงสุดครั้งสุดท้ายคือเป็นผู้จัดการฝ่ายขายนะครับ รวมเงินเดือนคอมมิชชั่นเนี่ยเดือนเป็นแสนเลยตอนนั้นก็คิดดูว่าเอ๊ะเราจะเลือกอะไรระหว่าง ได้เงิน นะครับกับลูกจะเอาอะไรดีเพราะว่าไปปรึกษาหมอนะครับผมพยายามวิ่งไปหลายโรงพยาบาลนะครับช่วงนั้นไม่รู้จักเลยคำว่าดาวน์ซินโดรมคืออะไร ความพิการคืออะไร ไม่เคยเข้ามาเกี่ยวข้องเลย นะครับปรากฏว่าคุณหมอบอกว่า ไม่มียารักษาหาย ไม่มียาฉีดไม่มีอะไรทั้งสิ้นคุณพ่อต้องกระตุ้นพัฒนาการเขาอย่างเดียวนะครับเราก็เลยต้องแล้วอาทิตย์หนึ่งต้องกระตุ้นประมาณ3วัน เราสองคนครับคุณพ่อคุณแม่ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานทั้งคู่ นะครับเพื่อมาดูแลลูกโดยเฉพาะตบมือให้หน่อยไหมครับ <laughs> นะครับก็คือทุบหม้อข้าวทิ้งเลยแล้วก็มาเปิดบริษัทนะครับผมก็เปิดนะครับตอนนั้นก็เป็นผู้จัดการบริษัทธุรกิจทำความสะอาด นะครับเราก็กะว่ามาขายสักเดือนนึง 7-8 หมื่นบาทแล้วก็ที่เหลือก็ มีเวลาเลี้ยงลูกก็พอละเพราะว่า3วันต้องฝึกนะครับปรากฏว่า ทำไปทำมานะครับตอนนี้ เขาเกิด นะครับวันที่7กันยาที่ผ่านมาไม่กี่วัน พอเดือนตุลาเราก็เปิดบริษัทเลยนะครับตอนนี้ผ่านมาแล้ว21ปีนะครับผมมีพนักงานทั้งหมด 2,000 คน นะครับตอนนี้ที่เป็นพนักงานแล้วก็ทำให้ธุรกิจเราเติบโตเราก็เลยลุกขึ้นมาว่านะครับช่วงนั้นเนี่ยในระหว่างที่เราดูแลเขาเนี่ยนะครับ เราก็เห็น นะครับปัญหามากมายนะครับสำหรับกลุ่มที่มีคนพิการเข้าไปอยู่ในบ้านหรือมีเด็กพิเศษเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ย ข้อที่1ก็คืออัตราหย่าร้างสูงมาก ผมเจอ single mom เยอะมากเลยนะครับที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว นะครับพอมีปัญหาปุ๊บส่วนใหญ่แล้วผู้ชายจะทิ้ง นะครับหรือก็ ถ้าย้อนหลังกลับไปเนี่ยนะครับเรื่อง ความเป็นหน้าตาในครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ พอรู้ว่าต่างคนก็โทษกันว่าบ้านตัวเองมีเชื้อนะครับ ยังไม่ต่อท้ายเป็นเชื้ออะไรนะ ปรากฏว่าพูดไปพูดมาก็เลยทะเลาะกัน ก็เลยเลิกลากันนะครับ แล้วผมในระหว่างทางก็เจอปัญหาเยอะมากมายนะครับ ก็เลยลุกขึ้นมาที่ว่าจะมาทำนะครับ อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจสำหรับผมนะครับ ทีนี้ พอระหว่างทางเนี่ยเราก็เจอ นะครับหลายคนนะครับ เจอปัญหาเช่น ภาวะเศรษฐกิจเข้ามาในบ้านนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว พอมีลูกปุ๊บ จะต้องออกจากงานแน่นอนหนึ่งคนมาดูแลลูกไม่บางทีก็หากินคนเดียว ดูแล3ปากมั่ง4ปากมั่งนะครับ เอ๊ะเราทำยังไงเรื่องจะช่วยเขาได้นะครับ พอผมมาศึกษากฎหมายปรากฏว่าเฮ้ยกฎหมายคนพิการเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่ดีที่สุดนะครับ เรียกว่าระดับต้นๆของโลกเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าพอในภาคปฏิบัติเนี่ย มันไม่มีคนมาขับเคลื่อนในการปฏิบัติ โดยเฉพาะเรื่องการจ้างงานคนพิการเนี่ยนะครับ กฎหมายฉบับนี้มาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็นะครับส่งเงินเข้ากองทุนอย่างเดียว จนเงินกองทุนของคนพิการเนี่ยมีเป็นหมื่นหมื่นล้านเลยนะครับ สูงสุดถึง 12,000 กว่าล้านนะครับ จนกระทั่งกระทรวงการคลังต้องมายึดไปอีก 2,000 ล้าน แล้วตอนนี้เราก็กำลังทวงคืนมาได้1,000 ล้านนะครับ ก็ไปฟ้องศาลปกครองอย่างเงี้ยครับ งั้นมันเกิดขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากมีวิดีโอตอนท้ายนิดหนึ่งซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเนี่ยลุกขึ้นมาทำทำไมน้องๆเขาน่ารักแบบนี้ แล้วท่านสามารถเอาไปทำงานได้ ทุกวันนี้เนี่ยทุกคนได้งานมาตรา 33 35 แต่ละคนนะครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเล่นแมมี่ค่ะ
ชื่อเล่นบอล
ชื่อน้องเสือครับ
ชื่อนายครับ
ชื่อน้องเฟืองค่ะ สวัสดีค่ะชื่อออยค่ะ ชื่อเล่นน้องพราวค่ะ
ชื่อน้องพีครับ เป็นนักเต้นครับ ดีดกีตาร์แล้วก็ตีกลอง
ก็ช่วยแม่ค่ะ กวาดบ้าน
เฟืองชอบปั่นฮูลาฮูปค่ะ ซ้อมเต้น รำไทย ทำอาหาร ชอบกินไข่เจียวค่ะ ฮะไม่มี จะใส่เรียน
มีพี่แจ๊คเป็นเพื่อนค่ะ หนุ่มพ่อ หล่อเฟี้ยวหล่อขึ้นเยอะจังหล่อขึ้นเมีย
ชอบแพงชอบแพงบาแม่นบาวันนั้นที่ไม่ใส่เงินที่ใส่เงินมันพอได้ นี่ที่บาได้ที่บาไว้ หัว
ตอนมาแปลครับ
เชอปรางเชอปรางค่ะ แต่เขาน่ารักดูใสค่ะ ตอนนี้นะ อยากจะบอกชื่อเชอปรางว่า อันเนยองค่ะเซโยค่ะ อบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลยแอบส่งใจอีกนิด เด็กไงก็ที่หนึ่ง เอาไว้ใช่ไหม ให้ข้าฟ้าแม่ใจ เฮ้
คริส อีแวนของกัปตันอเมริกา แล้วก็ธอร์แล้วก็ไอรอนแมน
ยอมาจากแบบจากทิ้งความจากยุต่อทิ้งยอไม่อาจถึงความจริงแต่ที่เป็นเพราะอะไรที่
ตั้งแต่อุตสาห์ใจ หา ว่าจะเกิดใจไม่ดีก็คือฉันมีและตกเติมฝันพบแต่ว่า ถ้าไปอยู่นั้น ข้างในหัวใจ เธอ ที่จะแต่ต่อถึงจะให้ จบแล้ว
ชอบใช้โรแมนติกคือชอบใช้วาเลนไทน์ที่แล้วครับ
ใบบัวมีแฟนยังคะตอนนี้
มีค่ะ
หล่อไหม
หล่อค่ะ
เป็นแฟนกันมานานยัง
นานค่ะ หลายปีแล้วค่ะ
แล้วจีบกันได้ยังไงคะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอามีครับเป็น มีอบอุ่นครับ
เป็นแฟนกันมานานยังคะ
นานครับ ยังไม่ได้จบม.6 ครับ
รักพ่อ พ่อ หนูคิดถึงพ่อค่ะ ความรักก็คือความซื่อสัตย์บริสุทธิ์ใจค่ะ
ครับก็เอา หัวใจ อกก็ ส่งสติกเกอร์
เคยอกหักไหมคะ
ก็เคยบ้างค่ะ
เวลาอกหักร้องไห้เสียใจไหม
ก็ไม่ร้องไม่เสียใจแต่ว่าอดทนเก็บ ตรงหัวใจค่ะ
อนาคตเศรษฐกิจชีพคือ จะเป็นกรรมการที่สมาคมที่นี่ เพราะว่า อยากให้เด็กพิเศษที่ สมาคมเนี่ยเพราะว่าเด็กเต้นเก่งมากมีความสามารถเยอะมาก
อย่าซื่อนะ
อยากเป็นทหารครับ
อีกเป็นค่ะเขาก็มา ตำรวจอยากเป็นคุณครูค่ะ นี่คือตั้งวงนะคะ นี่คือการจีบนิ้วค่ะ นี่คือตั้งวง จีบอก แล้วก็ นี่ค่ะ อยากเป็นครู สอนเด็กๆภาษาไทยภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์
อันนี้ก็คือที่เราเปลี่ยนภาพลักษณ์ของเด็กนะครับ ที่เป็นเด็กสติปัญญานะครับ จากภาพที่เราเคยคิดว่าจะจ้างงานเขาไม่ได้เนี่ยนะครับพูดไม่รู้เรื่องถ้าในทัศนคติของเราหรือเจตนคติของสังคมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมองว่า เด็กเหล่านี้คือน้ำลายยืดนะครับตัวเหม็นไม่กล้าเข้าใกล้ชิดนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับพยายามส่งเสริมบุคลิกภาพให้เขา แล้วทุกวันนี้ทุกคนนะครับได้ทั้งน้องไมมี่ตัวเล็กเนี่ยตอนนี้ก็ได้จ้างงานมาตรา35นะครับก็ทำน้ำดื่มผลไม้สมุนไพรไมอามี่ขาย
อ๋อ
ปั่นจักรยานไปขายเองเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังตอนหลังนะครับนี่คือแรงบันดาลใจตอนต้นครับขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ ถ้าฟังดูนะคะของทางด้านท่านนายกนะคะซึ่ง เริ่มต้นไม่เหมือนคนอื่นจริงๆนะคะคือเริ่มต้นจากประสบเหตุ ด้วยตัวเอง นะคะเพราะว่า เกิดในครอบครัวนะคะสิ่งนี้เนี่ยถ้าใครไม่เจอคงไม่รู้เนาะไม่มีทางรู้จริงๆแน่ๆถ้าหากว่าไม่ใช่คนที่ประสบกับตัวเองนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาแล้วอะค่ะคือความไม่ยอมแพ้ นะคะแล้วจะทำยังไงที่จะพากันไปเหมือนกับอยู่ในเรือลำเดียวกันแล้วนี่คือความรู้สึกตัวเองเลยนะคะหลังจากที่ฟังแล้วจะพากันไปยังไงให้เรือน้อยลำนี้นะคะหรือว่านาวานี้เนี่ยไปให้ได้ เนาะไปให้ได้แต่ปรากฏว่าด้วยความมานะพยายามแล้วก็ไม่ย่อถอยรวมถึงใช้ ทั้งวิชาการทั้งอะไรต่อมีอะไรนะคะนอกเหนือจากพาเรือลำน้อยไปแล้วนะคะยังพาคนอื่นๆไปได้อีกเยอะมากๆเลยเนาะเราเห็นภาพจากวิดีทัศน์นะคะสิ่งที่เห็นเลยอะค่ะคือน่าประทับใจอะ
มีโตเกียโตเกีย โตเกียมีโบเวียไปนี่ คือ ไปไหนไหน
เด็กๆถ้าดูดีๆนะคะเหมือนเป็นคนไร้เดียงสาเขาซื่อบริสุทธิ์เขาสดใส
เนี่ย
แล้วความสดใสเนี่ยสดใสได้ตลอดด้วยนะไม่ใช่เพียงแค่ว่าสดใสได้ครั้งคราวพอโตขึ้นไปเอ้าไม่มันคงความสดใสไม่ได้ผู้ใหญ่ถ้าอย่างเราดีๆเนี่ยเราดีๆคือหมายถึงเราในฐานะที่เหมือนกับคนในสังคมบอกว่าเป็นคนปกติอะ เราเป็นไหมคะบางช่วงเราก็อาจจะเศร้า บางช่วงเราคิดมากเครียดการทำงานตกหล่นจาก มาตรฐานเดิมที่เราเคยเป็น เราน่าจะเคยเป็นกันทั้งนั้นนะคะแต่จริงๆแล้วกลุ่มน้องกลุ่มนี้นะคะจะบอกอะไรให้หลังจากที่ตัวเองเนี่ยก็คือมีน้องที่ถือว่าเป็นคนพิการเนี่ยเข้าไปทำงานด้วยเชื่อไหมคะมาตรฐานเขาแทบไม่ตกเลยอ่ะ เพราะว่าเขาทำได้คงเส้นคงวาสม่ำเสมอมากแล้วสม่ำเสมอแบบไม่ว่าใครก็ตาม ระหว่างที่เดี๋ยวรอวิทยากรท่านอื่นเขาเตรียมความพร้อมเชิงเทคนิคนะคะ เล่าให้ฟังเคสหนึ่งนะคะ เป็นคล้ายๆ กับกลุ่มเหล่านี้แหละค่ะ แล้วแต่ว่าเขาทำอะไรได้เยอะนะคะ แขนขาดีอะไรดี แล้วเราไม่ได้เอาเขาเข้ามา มีอยู่คนหนึ่งที่เราไม่ได้เอาเขาเข้ามาเป็นเรื่องของการจ้างงานโดยตรง แต่เราให้เขาดูแล คนติดบ้านติดเตียง เป็นญาติกันเอง คุณยายคนหนึ่งไม่มีคนดู เพราะว่าอยู่เหมือนที่หมอสันติพูดอยู่กับคุณตา คุณยายแกเป็นสโตรกค่ะ ไปแล้วซีกหนึ่งเลย นั่งเองไม่ได้ ทีนี้เขาหาคนดูไม่ได้ไม่งั้นลูกต้องออกจากงานเหมือนกัน ก็มีน้องคนนี้นะคะ โตละนะคะ พอทำกับข้าวได้ อย่างน้อยทำของข้าวได้ ต้มข้าวได้ ไข่เจียวได้ ฝึกคนนี้แหละมาเป็นผู้ดูแล แล้วที่บอกว่าคงเส้นคงวามาก นะคะ ไม่ว่าจะกับใครก็ตามคืออะไรรู้ไหมคะ เราสั่งเขาไว้ว่าถ้ามีใครมาที่บ้านให้จดชื่อ
ขอ จบการไลฟ์สดช่วงแรกเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
นะไม่ว่าจะเป็นพวกหมอพวกอะไรก็ตามนะคะ แล้ว